เนี่ยคือ XLS นะ คนมาเห็นน่ะ มันใช่เหรอวะนะครับ XLS มันต้อง อะไรประมาณอย่างนี้ไหม879 แต่งแบบนี้เลยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนะชุดแต่งบางชุดเราแถมได้นะครับชุดแต่งบางอย่างพี่ก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับแต่โหมดถนนลื่นอันนี้ชอบมากช่วงฝนตกถนนลื่นเพราะว่ายิ่งเราขับไวเท่าไหร่ล้อหมุนไวมากยิ่งขึ้นนะครับพวงมาลัยก็จะหนักและหน่วงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับมีไม่กี่ค่ายที่อุณหภูมิความเย็นเนี่ย มันเย็นที่สุดก็คือ 15.5 องศานะแล้วมันมี Max กว่านั้นอีกดูเหล็กนะครับมาเริ่มเลยเนี่ย สวัสดีครับผม Max CAR168 นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max CAR168 ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน Channel YouTube Max CAR168 ด้วยนะครับผมมีเพจ Facebook ด้วยนะครับชื่อ Max CAR168 เหมือนกันแล้วก็ TikTok Max CAR168 ก็สามารถเข้าไปรับชมหรือไปดูกันได้นะแต่ว่าไม่มีสาระหรอกนะครับนะมันอยากดูสาระมาดูใน YouTube นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์เนาะนะครับเป็นผู้จัดการขายที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ที่นี่หลายๆท่านก็ไม่รู้นะครับก็คิดว่าเราเป็นร้านแต่งรถนะบางคนโทรเข้ามาเป็นร้านแต่งรถหรือเปล่านะทำไมไม่เหมือนเซลล์เลยนะวันนี้ก็เลยใส่ชุดฟอร์มของพนักงานมาให้ดูแล้วกันนะว่าเราก็เป็นพนักงานของฟอร์ดนะครับเป็นเซลล์นะครับวันนี้ผมมารีวิวรถ XLS ราคา 879,000 บาทนะครับ 879,000 บาทแต่ออปชันที่เขาให้มาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเยอะมากๆแล้ว อย่าเพิ่งเม้นถามผมนะว่า879แต่งแบบนี้เลยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนะชุดแต่งบางชุดเราแถมได้นะครับชุดแต่งบางอย่างพี่ก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับถ้าบางครั้งทำขนาดนี้ถ้า 879,000เนี่ยบอกเลยว่าวิ่งเต็มประเทศไทยแน่นอนนะ <laughs> ถูกไหมสภาพนี้ 879,000 บอกเลยว่าโอ้โหเกลื่อนเมืองแน่นอนนะครับมันไม่ใช่ราคานี้นะครับแต่บอกเลยว่ามันก็ ไม่ถึงล้านหรอกนะครับนะถ้าเราไม่ได้ทำเต็มขนาดนั้นนะครับเรามาดูในส่วนตัวเครื่องยนต์กันก่อนนะครับของรุ่นนี้ คันนี้นะครับเราทำการ ติดตั้งโช้คอัพให้เพิ่มซึ่งที่โรงงานไม่มีนะครับติดตั้งเพิ่มที่โรงงานไม่มีก็คือเป็นโช้คฝากระโปรงตัวนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องก่อนสิ่งที่เราเห็นหลักๆเลยก็คือเป็นตัวเครื่องยนต์ของตัว XLS มันใช้เครื่องยนต์ที่เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันกับตัวพวก Raptor Diesel Stormtrak Wildtrak นะครับเหมือนกันหมดนะต่างกันไม่กี่จุดเท่านั้นเองฝาเครื่องเนี่ยเป็นแบบฝาโฟมเป็นอาหารหนูชั้นดีเลยนะครับ มันก็ไม่ได้เพื่ออาหารหนูหรอกจริงๆเขาทำมาเนี่ยมันก็เพื่อการซับเสียงในห้องโดยสารด้วยแล้วก็เรื่องของความร้อนอุณหภูมิความร้อนที่มันจะไปรบกวนการทำงานของอย่างอื่นนะครับอันนี้ก็เก็บเสียงได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับตัวนี้แต่ก็อาจจะมี ข้อเสียอยู่บ้างบางครั้งลูกค้าอาจจะไปทำการ service เองอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับควรจะเข้าศูนย์บริการเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่มันเป็นแบบโฟมพลาสติกเนี้ยอาจจะทำให้แบบเป็นประจงประแจอาจจะทำไปโดนเกิดรอยอะไรได้ง่ายนะครับนะอาจจะไปโดนแล้วมันก็แหว่งไปอะไรบ้างนะก็ไปเบิกชิ้นหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะครับ ด้านที่เราเห็นตรงนี้คือด้านที่อากาศไหลเข้านะฟอร์ดเขามีการจัดวางเครื่องได้แบบว่าจะต้องเรียกว่าเฟี้ยวที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเขามีการแยกฝั่งเย็นกับฝั่งร้อนออกไปให้มันไม่อยู่ในจุดเดียวกันถ้าเราเห็นรถบางค่ายนะครับจะมีฝั่งนี้คือฝั่งที่มีความร้อนแหละเพราะว่าเมื่อรถวิ่งไปเนี่ยอากาศถูกดูดเข้าไปในนี้ผ่านกรองเข้าไปเทอร์โบคายออกมาฝั่งนี้จะร้อนแทบทั้งหมดเลยนะบางยี่ห้อมีแอร์อยู่บริเวณนี้ด้วยนะครับมีสายแอร์ท่อแอร์อยู่บริเวณนี้แต่ฟอร์ดเนี่ยทำการวางท่อแอร์หรือแอร์เนี่ยอยู่บริเวณในฝั่งขวานะครับไว้ทางด้านนี้นะเพื่อให้มันไม่ไปกระทบกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญนะครับกล่องฟิวส์อยู่ในนี้หมดนะครับแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ AGM ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าแบตเตอรี่ AGM ตัวนี้นะครับ เห็นไหมมันให้นี่ XLS นะให้มา 800 CCA เลยนะถ้าเราไปศึกษาแบตเตอรี่จริงๆนะครับจะเห็นว่าไม่มีแบรนด์ไหนเลยนะตอนนี้ที่เป็นรถในราคา range เนี้ยนะ 800,000 ถึง ให้ Raptor Everest เลย1.9 ล้านไม่มีค่ายไหนที่เป็น 800 CCA นะครับค่า CCA เนี่ยที่สูงมากนะค่าตัวนี้แล้วไดชาร์จขนาดใหญ่นะ250 แอมป์นะครับ หรือที่เขาเรียกว่า alternator นั่นแหละนะครับไดชาร์จเนี่ยมีขนาดเบ้งเบิ่มเทิมนะที่มือผมชี้เนี่ยเอาว่ามันใหญ่มากๆนะในรถแบบ segment เดียวกันนะครับเพื่อจ่ายพลังงานให้กับชิ้นส่วนอื่นเทอร์โบของ Ford เนี่ยนะครับหลายๆท่านไม่รู้นะเทอร์โบ Ford เนี่ยมีทั้งหมด 3 แบบนะครับมีแบบที่เราเห็นในคันนี้ XLS คือเป็นแบบเทอร์โบเดี่ยวนะครับเทอร์โบใหญ่ 1 ตัว แบบที่ 2 คือเป็น bi-turbo ทำงานทีละลูกแบบที่ 3 twin turbo ซึ่งอยู่ในตัว Raptor เบนซินเท่านั้นทำงานพร้อมกันทั้ง 2 ลูกเลยอันนั้นโคตรแรงนะครับ ทีนี้จะบอกว่าเทอร์โบฟอร์ดเนี่ยที่เป็นแบบอันเดียวนะครับ มันเนี่ย สร้างมารองรับ boost เนี่ยได้ถึง 45 ปอนด์เลยนะครับใครเล่นรถจะรู้กันดีว่าไอแรง boost ขนาดเนี้ยถ้าเป็นรถที่เราทำซิ่งเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในพวกเทอร์โบ F55 เห็นไหม F55 ที่รองรับพวก boost 60 ปอนด์นะครับหรือเป็นพวก 3,000 ปาก 44 ที่ผมเคยทำเต็มที่จูนรถสมัยก่อนที่ผมทำรถเนี่ยที่เป็นเทอร์โบ 3,000 ปาก 44 ก็ได้แค่ 40 45 ไม่เกินนั้นนะครับถ้าเกินนั้นคืออะไร boost ขาดนะเขาเรียก boost เทอร์โบขาดอะนะครับเพราะว่ามันไม่ได้รองรับหลายๆอย่างทีนี้ฟอร์ดเนี่ยทำไมถึงรองรับได้เพราะว่ามันไล่ตั้งแต่เทอร์โบนะครับไปจนถึงตัว catalytic ตัวนี้จนถึงท่อด้านหลังเลยเขาจะมีท่อคอท่ออ่อนมาให้นะครับซึ่งมีมาให้แบบถ้าเราจะเปลี่ยนท่อฟอร์ดเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะว่าร้านที่เขาทำเนี่ยเขาทำมาเพื่อให้รองรับกับตัวนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าถามว่าถ้าจะทำทั้งเส้นมันทำง่ายนะครับแต่มันจะสูญเสียคือเราต้องสูญเสีย cat ทิ้งไปข้อเสียคือถ้าเราถอด cat ทิ้งเราจอดรถอยู่สังเกตไหมเราจอดรถอยู่เราเดินผ่านท้ายรถเนี่ยมันจะเหม็นมากนะครับเพราะว่า cat เนี่ยมันทำหน้าที่ในการกรองพวกมลพิษพวกนี้นะครับนะเพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นเวลาเราไปจอดรถบ้านใครแล้วเป็นดีเซลไปจอดสังเกตไหมรถแต่งๆกันจอดปุ๊บว่า ท้ายรถอ่ะก็จะมีกลิ่นออกมานะครับเราก็ต้องไปเลือกร้านที่เขาทำได้จบนะจริงๆผมแนะนำว่าถ้าทำรถฟอร์ดแล้วอยากเปลี่ยนท่อเนี่ยเปลี่ยนแค่ช่วงตรงปลายก็พอนะอย่าไปเปลี่ยนตั้งแต่พักกลางมันเป็นต้นไปนะมันอาจจะเกิดปัญหาหลายๆอย่างด้วยอาจจะเครื่องยนต์ทำงานไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับเครื่องยนต์มัน 2,000 เนี่ยให้กำลังแรงม้าที่ 170 แรงม้านะครับเกียร์อัตโนมัติตัวนี้เป็นเกียร์ 6 speed ที่ผมบอกเลยรองรับ boost ได้ 45-50 ปอนด์นะครับถึงแน่นอนแล้ว boost ของ ฟอร์ดเดิมๆมันก็เยอะแล้วนะครับประกอบกับเราเห็นด้านหน้านะด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ด้านหน้าตรงนี้เป็นแผงที่เขาเรียกว่าแผงพัดลมไฟฟ้านะครับตรงนี้เนี่ยทำงานแยกกับเครื่องยนต์เลยซึ่งเครื่องยนต์เนี่ยปกติแล้วต้องมีสายพานมู่เล่นะมีตัวมู่เล่ ดึงออกมาเพื่อให้สตาร์ทเครื่องแล้วมาหมุนที่ตัว พัดลมไฟฟ้า ทีนี้ของ ฟอร์ดไม่มี หมายความว่าพอไม่มีปุ๊บเครื่องยนต์ทำงานได้แบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับตัวนี้170 ม้า 405 แรงบิดถือว่าไม่ต้องโหลดภาระจากเครื่องยนต์มาหมุนในนี้ด้วยเรานึกลองดูนะถ้าใครเคยขับรถยนต์จะรู้ว่าเราสตาร์ทเครื่องครั้งแรกรอบเครื่องอยู่800พอคุณเปิดแอร์รอบเครื่อง900นะครับ อันนี้ไม่ต้องมันไม่ต้องไปหน่วงทำงานกันทำงานใครทำงานมันควบคุมโดยรีเลย์แล้วก็มีผู้ชมหลายคนบอกมาว่าทำไมแอร์ฟอร์ดมันเย็นไวเหลือเกินเย็นโคตรๆนะผมจะบอกว่ารถยนต์ฟอร์ดเนี่ยผมให้เลยนะว่า มีไม่กี่ค่ายแล้วกันเราอาจจะไม่ใช่ค่ายเดียวแต่มีไม่กี่ค่ายที่อุณหภูมิความเย็นเนี่ย มันเย็นที่สุดก็คือ 15.5 องศานะแล้วมันมี max กว่านั้นอีกหมายความว่า max เนี่ยของมันเนี่ยต่ำกว่า 15.5 องศาหมายความว่าเย็นแบบ เรียกว่าอะไรเย็นแบบนิ้วยะเยือกอะนะเอานิ้วไปจับนี่คือเย็นยะเยือกเลยนะครับมันถึงเย็นได้ไวมากๆเพราะอะไรเพราะหนึ่งดูแผงแอร์ครับแผงแอร์เนี่ย มีอัตราส่วนขนาดนี้เลยเห็นกระจังหน้าได้ไหมเห็นเงินข้างในมือผมชี้เนี่ย นั่นคือแผงแอร์ทั้งหมดนะไม่ใช่อินเตอร์คูลเลอร์นะครับอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยอยู่ด้านล่างบางคนก็มาบอกว่าอินเตอร์มันเล็กจังเลยมันจะอะไรยังไง ถ้าเราเล่นรถแต่งจริงๆนะครับอินเตอร์คูลเลอร์ที่ใหญ่เนี่ยไม่ได้เป็นข้อดีนะบางครั้งเนี่ยเราจูนรถมาเนี่ยรถเราอาจจะประมาณ200ม้าเราจูนเสร็จแล้วเราไปเปลี่ยนอินเตอร์คูลเลอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมรถก็รอรอบอีกนะครับมันไม่มีความสัมพันธ์กันเลยนะครับ รถจะวิ่งดีได้นะอินเตอร์ไม่จำเป็นต้องใหญ่นะครับอินเตอร์เนี่ยเป็นแค่ตัวทำให้อากาศเนี่ย จากร้อนกลายเป็นเย็นนะเป็นอากาศที่ดีแล้วหมุนไปเข้าในส่วนของตัวนี้ที่จะเป็นตัวถ่ายอากาศเข้าเครื่องยนต์เข้าไปนั่นเองนะครับ มันก็เลยไม่เกี่ยวว่าอินเตอร์มันลูกเล็กหรือว่าลูกใหญ่นะครับถ้าผู้ชมมองไม่เห็นเดี๋ยวให้ดูคันนี้ก็ได้อะคันนี้มันใส่กันชนหน้าเหล็กมานะอินเตอร์มันมีแค่นี้นี่ อินเตอร์ของ ฟอร์ดมีแค่นี้นะครับมีแค่นี้นะครับถือว่าเล็กแหละมันก็อย่างว่าแหละเครื่องเขาเป็นเครื่อง 2,000 นะครับจะใส่ใหญ่ไปขนาดไหนใส่ใหญ่ไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่ามันก็ทำให้รถมีอาการรอรอบมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนแค่ให้มันตรงรุ่นอาจจะไปใช้ยี่ห้อที่มันเป็นแบบดีๆหน่อยของต่างประเทศอะนะครับไอ้ยี่ห้อสกรีนสีแดงๆอะนะพวกนั้นอะนะครับหรือเป็นยี่ห้อของไทยก็เป็นยี่ห้อพวกเฟล็กอะไรพวกนี้นะครับทีนี้มาดูชุดแต่งกันหน่อยด้านหน้า เนี่ยคือ XLS นะ คนมาเห็นน่ะ มันใช่เหรอวะนะครับ XLS มันต้อง อะไรประมาณอย่างนี้ไหมนะครับหน้าตาจะเดิมๆจะออกมาคล้ายๆประมาณอย่างนี้อันนี้ใส่ชุดวายนะก็ไม่เดิมแหละแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ดูโดดเด่นไปกว่าคันนี้แต่คันนี้มันคืออะไรรู้ไหมนะครับ นะคันนี้เป็นรถของน้องแมนนะครับผมเนี่ยทำการส่งมอบคันนี้อยู่เดี๋ยวมาดูนะ เพราะว่ามันมีคันนี้แหละนะครับลูกค้าวันนั้นมาจ่ายเงินพอดีไฟแนนซ์ผ่านนะครับลูกค้าก็พี่ก็แต่งไม่เยอะหรอกพี่ก็จะเอาประมาณนี้แหละเอากระจังหน้าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น ผมส่งมอบคันนี้อยู่พอดีนะ Raptor 1.7 ล้านนะคันนี้แต่งไปอีก200,000 กว่าจะ2 ล้านแล้วคันนี้ทำไปจริงๆ2 ล้านเยอะมากมีไฟราวหลังคา roll bar ครบหมดเลย ลูกค้าเห็นเฮ้ย น้องทำแบบนี้ให้พี่ได้ไหมนะครับมันก็เลยกลายมาเป็นรถคันนี้ที่เอามารีวิวให้คุณผู้ชมดูเนี่ยก็เลยกลายมาเป็น XLS ในสไตล์ Raptor นะจริงๆลูกค้าเขาก็ไม่อยากเสียเงินเยอะหรอกเขาก็จะทำแค่ พอดีพอดีขี่ไว้ดูงานไปเที่ยวเท่ๆนะครับไปเข้าใช้งานสุดท้ายมาเจอรถที่กำลังส่งมอบพอดีก็เลยโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับเกิดกิเลสนะครับเสียเงินเพิ่ม เอามาเป็นหน้า Raptor เนี่ยกระจังหน้า Raptor นะคุณผู้ชมเห็นไหมกระจังหน้า Raptor นะครับเพราะอะไรทำไมถึงบอกกระจังหน้า Raptor กระจังหน้า Raptor เนี่ยมันจะมีความใหญ่กว่ากระจังหน้าปกติถ้าเราสังเกตดีๆนะครับจะมีความใหญ่กว่ากระจังหน้าที่มันเป็นของ XLS อ่ะXLS มันจะ มาแบบประมาณอย่างนี้นะ มันไม่เท่ากันนะครับดูดีๆมันไม่เหมือนกันด้วยนะครับไม่เหมือนเห็นไหมตัวหนังสือฟอร์ดก็น้อยกว่านะครับนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะบุหรี่ไฟฟ้านะทุกวันนี้เขาบอกแล้วนะ นี่เขาจับคุณนะเนี่ยคุณมาวางตากล้องอันนี้ของตากล้องผมนะครับเขาจับนะ พกยาบ้า10 เม็ดเขาบอกเป็นผู้ป่วยไม่จับแต่พกบุหรี่ไฟฟ้าเขาจับนะครับก็ฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูคลิปนี้หน่อยนะมันเหมาะสมหรือเปล่า <laughs> นะ มาถึงเรื่องรถกันอีกนะครับ กระจังหน้าเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องไปใส่ไฟอะไรนะครับมันเป็นของแท้นะครับไม่ต้องมีไฟนะถ้ามีไฟก็จะเป็นเทียบขึ้นมานิดนึงนะครับอันนี้คือแท้เลยนะก็ใส่มาให้เป็นแบบนี้แล้วพร้อมชุดแต่งของตัว Hamer เป็น กันชนหน้า Hamer รุ่นใหม่เลยรุ่นนี้นะครับมันก็จะมีความแบบว่าเรียวเว้านะครับมีพื้นที่ไว้ให้ใส่สำหรับคนอยากจะใส่พวกอะไรอะไฟด้านบนมีพื้นที่ด้านในให้หลบไว้ใส่วินลากจูงได้ทีนี้นะครับเห็นด้านล่างตรงนี้ไหม ตรงนี้คือตัวกันแคร้งนะครับซึ่งจะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามาดูช่วงบริเวณประมาณนี้นะครับ ถ้าเรายกหอยขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นมอเตอร์พวงมาลัยไฟฟ้าของรถฟอร์ดเนี่ยมันจะโผล่มาข้างล่างบริเวณนี้เลยนะครับแต่เนี่ยเราทำการแบบว่าปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะใช้ยาวๆนะครับแล้วไม่มีโอกาสที่จะไปขับเจอเนินหลังเต่าเจอตอไม้แล้วจะกระแทกพวงมาลัยไฟฟ้าเราพังไม่มีแล้วนะครับเพราะว่าป้องกันมาให้อย่างดีปีกนกมาดูก่อนนะของด้านล่างก็แข็งแกร่งแข็งแรงแล้วนะถือว่าชิ้นใหญ่มากๆดูเหล็กนะครับเบิ่มเลยเนี่ยนะครับเบิ่มเลยนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงใช้งานได้อีกยาวนะแต่ที่เราต้องเปลี่ยนคือมีอะไรปีกนกด้านบนนะครับเพราะอะไร เพราะคันนี้ยกสูงมา 2 นิ้ว ปีกนกยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ปีกนกนะไม่เปลี่ยนได้ไหมได้นะครับ ได้ผมบอกเลยว่าได้ ปีกนกไม่เปลี่ยนได้ไหมได้ครับ แต่พี่จะขี่ไหมล่ะนะครับ มันขี่ไม่ดีนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนปีกนกด้วยมันขี่ไม่ดีนะ เราต้องทำการเปลี่ยนให้ครบเซตเพราะว่าปีกนกเดิมเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ มันดีอยู่แล้ว แต่เราก็ไปเอารถยกสูงขึ้น พอยกสูงขึ้นปีกนกเคยอยู่อย่างนี้ แล้วยกสูงขึ้นมาปีกนกก็จะค่อยๆเอียงลงไปอย่างนี้นะพอเอียงเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทำให้รถมันเหมือนกับเราดัดแปลงรถไปแล้วนะครับ ดัดแปลงความสูงที่มันมาจากโรงงาน เราก็ต้องทำการเปลี่ยนปีกนกใหม่เพื่อให้องศามันปรับได้อยู่ระดับเดิมๆที่เราอยู่ทำให้เราเห็นปีกนกมันจะไม่งอไม่อะไรแล้วก็เราอัปเกรดให้มันเป็นของที่มันดูใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ทำไมนะครับต้องซื้อรถที่เกษตรนวมินทร์นะครับ เราเป็น dealer จะเรียกว่าเรา dealer อันดับหนึ่งในประเทศไทยเลย 2 ปีซ้อนล่าสุดเนี้ยนะครับเราขายรถนะครับเกือบ 2,000 คันต่อปีนะครับแล้วรถเราทุกคันที่ขายรถไปเนี่ย 2,000 คันต่อปีสมมติเราตี 100% นะ 95% ของลูกค้าฟอร์ดที่ซื้อรถต้องแต่งทุกคนนะครับอีก 5% ไม่แต่งแต่ 95% เนี่ยแต่งทุกคนนะครับแล้วที่ลูกค้าไว้ใจออกกับเราเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งมาดูครับ การตัดต่อซุ้มแต่งซุ้มเราเนี่ยนะครับเราทำมาให้เนียนกริบนะ เพราะปกติแล้วรถอย่างเงี้ยเนี่ยใส่ล้อขนาดนี้นะครับ20โอ้โหอันนี้ลบ44ด้วยนะ เลี้ยวเนี่ยติดแน่นอนนะครับหลายๆคนก็ไปถามความรู้ในคลับว่าใส่ล้อแบบนั้นติดไหมติดไหมมันติดนะครับถ้าลบ44ติด1,000,000%หมุนพวงมาลัยปุ๊บเนี่ยติดเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูปกติแล้วเนี่ยมัน จะเรียกว่าอะไรมันแบบ ใส่ขนาดนี้ยังไงมันก็ติดครับเพราะว่า รถเดิมมันเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้ เรามาทำอะไรอย่างนี้เยอะแยะถูกไหมครับนะเนี่ยพอเราเลี้ยวอย่างเงี้ยถ้าเป็นรถที่เรายังไม่ได้ทำการ modify ตัดแต่งซุ้มนะครับผมบอกเลยว่าติดแน่นอนและที่บอกว่าทำไมต้องซื้อเกษตรนวมินทร์เพราะช่างเราทำนะ ปีละเกือบ 2,000 คันนะแล้วช่างมีอยู่ 5 คนนะไอ้5คนเนี่ยที่ทำเนี่ยนะครับทำจนแบบก็เรียกว่าเซียนไปแล้วนะครับจนปัญหาพวกนี้เราไม่เจออีกเลยนะเรื่องแบบว่ารถพี่ล้อติดรถพี่ขูดบางโคลนรถพี่มีปัญหานู่นนี่นั่นนะครับ เราทำมาจนแบบว่า มันเป็นระดับเซียนไปแล้วนะครับมันก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ทีนี้มาดูเรื่องของด้านข้างกันหน่อย XLS นะครับเขาจะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมาให้แบบนี้กระจกรองรับการโดนชนแบบนี้หรือเราไปเข้าป่าเข้าดอยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มีการไปกระแทกต้นไม้เนี่ยนะครับมันก็จะไม่ทำให้กระจกหักเพราะมันไม่มีเกลียวนั่นเองนะครับตัวนี้ไม่มีเกลียวนะก็เลยฟรีสไตล์ได้สำหรับคนที่เป็นสายลุยนะครับราวหลังคาไม่มีไม่เป็นไรนะสามารถซื้อ rack มาหนีบเอาได้นะไม่มีเหมือนพวก Wildtrak อะไรเงี้ยไม่เป็นไรนะครับกันสาดติดตั้งให้รองมือเปิดติดตั้งให้นะครับบันไดเดิมมีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้อบันไดเหล็กเพิ่มก็ใช้บันไดนี้แหละดีผมว่าบันไดนี้ดีกว่าบันไดเหล็กนะด้วยความที่ว่ามันเต็มเท้ากว่ามันมีขนาด กว้างกว่าของบันไดเหล็กบันไดเหล็กมันจะแคบลงมานิดนึงนะมันไม่ค่อยกว้างเท่านี้มานี้มาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับด้านหลังติด roll bar Hamer รุ่น Warrior Plus นะ Plus คืออะไร Plus คือรุ่นนี้มีไฟที่อยู่ด้านบนนะครับมีไฟที่อยู่บนนี้ด้านบนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูไอ้วิธีเอาไฟขึ้นเนี่ยนะครับอย่าไปหาแบบ ผมบอกคนใช้รถก่อนนะครับถ้าเจ้าของรถคันนี้มาดูคลิปนะครับเวลาพี่จะใช้รถเนี่ยนะครับพี่ต้องสตาร์ทเครื่องนะไม่ใช่พี่ไปกดแล้วเปิดไฟนะครับแบตเอาหมดนะครับรีโมทมีให้นะกดขึ้นมานี่กดขึ้นปุ๊บไอตัว เนี่ยด้านบนมันจะขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมมันจะเป็นแบบใช้แบบรีโมทกดขึ้นมานะครับทำการเปิดไฟนะครับเปิดไฟหรือเลือกกระพริบไฟได้มีหลายระดับให้ลูกค้าเลือกนะครับแต่ไม่ใช่ว่าขับไปเปิดไปนะครับก็โดนเขาด่าคันหน้ามันแสบตาเอาไว้เราไปเข้าป่าเข้าดอยจริงๆนะเนี่ยอันเนี้ยถือว่าเป็นรุ่นที่แบบแพงที่สุด Hamer นะเวลานี้กดเอาลงได้นะเอาลงได้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นตัว ไฟ Warrior Plus แบบนี้นั่นเองนะครับ มาถึงด้านหลังกันบ้างด้านหลังรุ่นนี้เป็นดรัมเบรกไม่ใช่ดิสเบรกนะครับมาพร้อมกับแหนบที่บรรทุก5แผ่นนะครับแล้วก็มีโช้คที่อยู่นอกแชสซีของตัวรถโช้คอยู่นอกแชสซีหมายความว่ามันดีตรงที่ว่าเหมือนเรายืนกลางขานะครับ เราจะเข้าโค้งแรงๆศูนย์ถ่วงรถเนี่ยมันอย่างน้อยมันโดนถ่วงไว้ด้วยการที่โช้คมันอ้าแบบนี้เราจะเป็นรุ่นเก่าแล้วก็คือจะอยู่ประมาณตรงๆแบบนี้นั่นเองแต่อันนี้คือมีการถ่างโช้คออกนะครับเพื่อให้การขับขี่เนี่ย ด้วยความเร็วหรือการเข้าโค้งมันมีการเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง รุ่นนี้ชอบไงรู้ไหมลูกค้าที่ซื้อ Raptor ยังบ่นเลยว่าทำไมฟอร์ดไม่ทำอันนี้มาใน Raptor วะ <laughs> นะครับรุ่นนี้มี Raptor ล้านกว่าบาทไม่มี1.9 ล้านไม่มีอันนี้800,000 กว่ามีมาให้แล้วตัวเหยียบอย่างนี้เหยียบเพื่ออะไรเพื่อไปเอาของด้านบนนะก็จะได้สะดวกยิ่งขึ้นเนี่ยไปยืนเหยียบอย่างนี้นะครับนะง่ายขึ้นด้านหลังเราติด roller lid ของ Hamer นะครับหรือที่เรียกว่า roller shutter ไฟฟ้าของ Hamer เนี่ยเราติดขึ้นมาให้เป็นสีดำแบบนี้นะครับนะติดมาให้แบบนี้นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกระบะ liner ก็มีติดตั้งให้จากโรงงานอีกอย่างหนึ่งที่เห็นคืออะไรรู้ไหมแปลกๆคันนี้ ด้านหลังครับ ด้านหลังไฟท้ายไม่ใช่ XLS นะ ไฟท้ายมันคือไฟท้ายตัวท็อปเลยเห็นไหมเป็น LED ยาวทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับตัวหนังสือด้านหลังติดคำว่า Ranger นูนขึ้นมาจริงๆถ้าใส่ตัวครอบมันก็จะอาจดูอึมครึมไปก็ติดแค่นี้แหละนะนี่ดูสวยแล้วนะครับมีตัวอะคริลิก Ranger ด้านหลังแบบนี้ กันชนท้าย Hamer ตัวนี้ก็จบแล้วนะครับไปหาใส่ตัวลากจูงหรือตัวลากเรือเองได้ในอนาคตนั่นเองทีนี้เรามาดูด้านในห้องโดยสารนิดนึงนะครับห้องโดยสารด้านในเนี่ยสำหรับรุ่นนี้นี่นะครับนี่เบาะหนังนะครับเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเปลี่ยนมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วเบาะหนังนะครับ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อย มีที่เก็บของเก็บสัมภาระด้านหลังได้นะครับมันสามารถดึงขึ้นได้นะเนี่ยเวลาเราดึงเบาะนะครับ เนี่ยดึงเบาะขึ้นมาพับนะเป็นที่เก็บแอบเงินเมียบ้างนะเป็นที่เก็บ อาวุธยุทโธปกรณ์ บ้างแหละนะครับเนาะนะ เก็บไว้นะครับ มาดูฝั่งคนขับนะ เราขึ้นมาเห็นฝั่งคนขับแบบนี้นะขึ้นมาปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราเห็นก่อนเลยนะเบาะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับมันก็ไม่ใช่ประเด็นอีกหรอกนะเบาะไฟฟ้าหรือไม่ไฟฟ้าเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็ทำการ ปรับเบาะไม่กี่ครั้ง ตลอดเวลาที่เราขับรถนะ สำคัญพาสาวขึ้นมาเนี่ยจะกดเขานอนลงไปเลยเนี่ยมันดึงทีเดียวเลยถูกไหมนะดึงปรึ๊ดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะครับพาสาวขึ้นรถมาดึงทีเดียวเลยนะครับดึงปุ๊บเบาะเอนนอนได้เลยนะถ้าไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องค่อยๆลงเนาะนะครับมันก็ข้อดีข้อเสียคนละอย่างแหละนะครับแต่ว่าอันนี้มันก็สะดวกดีเพราะเราไม่ได้ปรับบ่อยพวงมาลัยดึงเข้าหาตัวเองได้นะดึงเข้าหาตัวเองได้ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับไฟเป็นไฟแบบออโต้ด้วยเนี่ยให้มาออโต้เลยตัดหมอกก็เปิดเอานะครับกับตัดหมอกกันชนที่ทำมาให้เพิ่มนะกับตัวนั้นนะก็เลือกเอาเองนะครับทำได้ปรับระดับไฟมีให้ถ้ารู้สึกว่ามันแยงไฟเพื่อนร่วมทางไปนะครับเราก็ทำการปรับไฟให้มันลงได้นั่นเองนะ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบ10 นิ้วนะรองรับ Apple CarPlay Android Auto เห็นไหมครับตรงนี้ก็มีตัวปรับอุณหภูมิแอร์ให้ด้วยนะครับแต่ว่า XLS เนี่ยไม่มีแค่ในส่วนของตัวที่เขาเรียกว่า ฮีเตอร์แค่นั้นเองนะครับ ที่ชาร์จมีให้ทั้งสองแบบสามารถชาร์จโทรศัพท์ตรงนี้ได้โหมดขับขี่มีให้เลือกเพียงสัมผัสแค่ปลายนิ้วนะกดปลายนิ้วกด2ครั้งกด1ครั้งก็เลือกโหมดที่เราต้องการโหมดปกติโหมดประหยัดน้ำมันโหมดลากพวกนะครับโหมด พวก การลื่นทะลงลื่นถลายนะครับเนี่ยเรากดไปนะครับเนี่ยโหมดถนนลื่นอันนี้ชอบมากช่วงฝนตกถนนลื่นเวลาเรายูเทิร์นเรารู้เลยว่าโหมดนี้มันช่วยมันใช้ได้ดีจริงๆนะครับรถมันไม่ทำการออกตัวแบบสวิตช์สวาร์ทนะครับออกตัวแบบดีๆเลยนะสำหรับตัวโหมดพวกนี้ แล้วก็ทำงานควบคู่กับระบบพวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับคันเร่งไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับถ้าเราเปลี่ยนโหมดไปโหมดถนนลื่นพวงมาลัยก็อาจจะมีการตึงๆขึ้นไปบ้างนิดหน่อยนะจะไม่เหมือนเดิมก็จะตึงๆขึ้นไปตามโหมดที่เราใช้นั่นเองแล้วที่ผู้ชมสังเกตอย่างหนึ่งรถล้อเบลเลอร์เบล่าขนาดนี้ นะหมุนพวงมาลัยอ่ะเนี่ย เบามากนะครับเบามากไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะเลยนะครับแล้วนะครับบางคนก็บอกว่ามันเบาอย่างนี้มันไม่ดีหรอกนะมันขี่ไปแล้วมันก็จะเจิดนะครับมันไม่เจิดนะครับเพราะว่ายิ่งเราขับไวเท่าไหร่ล้อหมุนไวมากยิ่งขึ้นนะครับพวงมาลัยก็จะหนักและหน่วงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับมันไม่ใช่ว่ามันเบาตลอดมันเบาข้อดีคือไปจอดห้างนะถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะไปจอดห้างใส่ขนาดนี้โอ้โหสาวเป็น10ล้อเลยพวงมาลัยเวลาถอยอ่ะนะครับอันนี้ไม่ต้องนะครับเห็นไหมกล้องมองหลังอะไรก็มีให้เวลาเราถอยหลังเนี่ย800,000 กว่าบาทนะไม่รวมชุดแต่งนะครับมีมาให้เลยนะครับนะ ส่วนชุดแต่งเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น ความชอบใจของลูกค้าแต่ละคนก็แล้วกันนะครับ ประสบการณ์ที่ผมขายฟอร์ดมาตลอดเกือบ4 ปีเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ย ก็จะมีผู้ชมหลายๆคนมาคอมเมนต์ว่า ทำไมเราไม่บอก ราคาแต่งไปเลยรวมไปเลยนะมันก็ไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่า ถ้าเราลงแบบนั้นเนี่ยนะครับฟอร์ดก็ จะยังไงอะนะเดี๋ยวลงราคารถคันนี้ราคา 999,000 ฟอร์ดบอกรุ่นไหนว่า 999,000 นะครับคนที่ดูก็สับสน การแต่งรถเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าดุลพินิจนะครับและความชอบของลูกค้าในแต่ละท่านนะว่าเขาต้องการทำแบบไหนนะครับมีทรัพย์มากมีทรัพย์น้อยใช่ไหมครับทำให้มันหล่อขนาดไหนนะครับเรื่องของการแต่งรถเนี่ยนะครับมันก็เหมือนที่เขาบอกแหละนะครับว่ามันก็อยู่ที่ รสนิยมนะครับและก็รายได้ด้วยว่า เขาอยากจะให้รถออกมาเป็นสภาพไหนนะครับ ทำแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้มันไม่ถึงล้านหรอกนะครับแล้วก็คนที่ซื้อ Wildtrak สมมติซื้อ Wildtrak ขับ4ก็ทำไปเกือบ2ล้านก็มีเยอะแยะนะครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องนะมาบอกว่า ทำไมไม่บอกราคาตรงๆหรือ ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ แนะนำไม่อะไรนะเราแนะนำได้นะเพียงแค่โทรมาผมที่เบอร์โทรด้านล่างและปรึกษาได้24ชั่วโมงนะว่าพี่อยากทำประมาณไหนอยากใช้เงินเท่าไหร่จะซื้อสดจัดไฟแนนซ์หรือต้องการทำชุดแต่งแบบนั้นแบบนี้นะเราก็มีเสนอให้ดูทั้งหมดนะเนี่ยบางคันเนี่ยนะครับอย่างคันนี้เนี่ยเป็นล้านนะครับทำสภาพนี้เป็นล้านนะครับเนี่ย สมมุติซื้อ XLS ไปทำนะ XLS 879,000 นะครับเอาไปทำแบบนี้เลยเนี่ยผมบอกเลยว่าเนี่ยเฉียด2ล้านทำเต็มด้วยนะมีเบรก Brembo อีกอะไรอีกนะแล้วมีเงินกันไม่ได้ต้องรออีก2เดือนอย่างเงี้ยเดือนกว่า2เดือนนะครับอยู่ที่ความชอบของลูกค้าแต่ละท่านนะครับโอเคนะครับท่านใดสนใจที่จะซื้อรถกับ Max CAR168 ก็ติดต่อผมที่เบอร์โทร 095-265-0461 หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างที่ผมวางไว้ให้นะในตลอดคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ